สวัสดีครับทุกคนพบกับ SuperBank Channel ครับ วันนี้มาเติมของนะครับให้กับเจ้า Honda Giorno+ Plus หนึ่งสองห้า อ่ะแล้วก็ไอเทมสำหรับวันนี้นะครับ จะเป็นตัวแร็คท้ายแล้วก็ตัวกล่องหลังนั่นเองอันนี้สั่งจากแอปส้มมานะครับผม สี่สิบห้า ลิตรมั้ง ถ้าดูรีวิวคลิปก่อนไปนะครับ ปัญหาของเจ้า Giorno ก็คือใต้เบาะเขาเนี่ย จะใส่หมวกเต็มใบไม่ได้นะครับ หมวกเป็น full face ทรง racing ทรง touring ทรงอะไรก็ตาม อ่า จะใส่ได้เฉพาะทรงที่เป็นหมวกแถมนะครับ หรือถ้าต่อให้ใส่เป็นหมวก full face ได้หมวก racing ได้อย่างเงี้ย มันก็ต้องยัดนะ ซึ่งตอนยัดเข้าไปเนี่ย โครงเบาะเนี่ยแอ่นเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวไป unbox ของกันนะครับ ไป อ่ะ ชิ้นแรกนะครับ มันคือแร็คท้ายนั่นเอง งานอะไรเนี่ย Triple S เหรอ S สามตัว เขาบอกว่ารับน้ำหนักได้ประมาณ แปด กิโลกรัมนะครับ
Okay.
ก็มีน้ำหนักพอสมควรอยู่นะตัวนี้ เป็นเหล็ก ทำสี powder coat สีดำมานะครับ มามาดูตัว ปี๊บหลังกล่องหลังไม่รู้เรียกอะไร ต้องใช้สองมือนะ เลยขอวางกล้อง บนเบาะรถอ่ะ ในกล่องก็จะมีตัวนี้เนาะ เป็นกันกระแทกมานะครับ ก็มีน้ำหนักพอสมควรเหมือนกัน นี่ มีลายเป็นตัว X นะครับ มีตัวล็อกให้ด้วย ล็อกบนล็อกล่าง นี่ เขาก็มีเบาะพิงมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในนี้ก็จะมีกุญแจ แล้วก็ ชุดล็อก แล้วก็มีคู่มือด้วยนะครับผม แล้วก็ด้านใน นี่ บุมาให้ด้วยนะ เหมือนหนังสังเคราะห์มา ใช้ได้อยู่ อ่ะ ไปเริ่มติดตั้งกันเลยดีกว่า อ่ะ มาเริ่มกันครับ ก็ดูจุดยึดแล้วนะ สามจุดนี้นะครับ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม ตรงนี้ ก็จะตรงกับจุดที่เป็นตัว กันตกนะ เป็นตัวที่ให้ผู้โดยสาร ด้านหลังเนี่ยจับ ก็คือถอดชิ้นนี้ออกนั่นเอง โอเคมาเริ่มกันเลย คิดว่าจะหมู ไม่หมูนะครับ นี่ เห็นไหม ติดนะครับ ดูทรงต้องถอด ยูบ็อกออก นี่ อ่ะ ก็เมื่อกี้เนาะ ถอดตัวเขาเรียกอะไร คลิปล็อก เออ ก็ถอดนะครับ อ่ะติดตรงนี้อีกสองจุดนะนี่หนึ่งสอง เรียบร้อย ยก ออกได้แล้วแค่นี้ เมื่อกี้นะครับก็จะมี น็อตสองตัวตรงนี้เนาะสองจุดที่ผมไขออกแล้วก็มีพวก คลิปล็อกนะครับน่าจะหกตัวฝั่งละสามซ้ายขวาฝั่งนี้ แล้วก็เราก็ เพเยอตัวเนี้ย ออกมานิดนึง U-box เนี่ย ดึงขึ้นมานิดนึงนะครับเราก็สามารถดึงตัวกันตกนะออกมาได้เลย อ่ะขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาใส่ แร็คท้าย อ่ะหลังจากถอด ตัวกันตกเรียบร้อยนะครับเราก็จะใส่แร็คเข้าไปคราวนี้ตัวแร็คเนี่ยมันจะมีลูกอันเนี้ยกลมๆแทนไปด้วยสามตัวนะครับเนี่ย ตัวแบนตัวแบบกลมๆแบนๆหน่อยเนี่ยจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวานะนี่ชิ้นนี้กับชิ้นนี้ส่วนอันเนี้ยจะเป็นตัวที่อยู่ด้านหลังจุดนี้นะครับ ตัวเนี้ยคือมันจะเป็นตัวรองเพื่อให้แร็คเนี่ย รับน้ำหนักได้เต็มที่ขึ้นนะครับแล้วก็ตรงเนี้ย เหมือนเป็นพื้นที่ช่องว่างแหละ ผู้ผลิตเนี่ยเขาก็มองว่าจะต้องมี บูทพวกเนี้ย มารองรับน้ำหนักก่อนนะครับ อ่าแล้วก็ไอ้กลมๆนี้ใส่ตรงไหนนี่ ไม่มั่นใจเห็นหรือเปล่าเห็นไหม ตรงรูตรงเนี้ยเนี่ยที่นิ้วผมเนี่ย มันจะมีวงกลมอยู่นะครับเราก็ต้องเอาตัวเนี้ยใส่เข้าไปในร่อง ปึ๊บอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้คือเข้าไปแล้วนะ ใส่ไปด้วยสองฝั่ง อ๋อขอโทษเงาบัง นี่ หมุนได้ละ เรียบร้อยส่วนด้านท้ายนะ ถ้าดูลักษณะจริงๆเห็นไหม มันจะไม่สมมาตรนะ เหมือนฝั่งหนึ่งอ่ะมันจะเป็นฝั่งที่สูงฝั่งเนี้ยสูงฝั่งนี้ต่ำเห็นไหมก็ต้องเอาสูงเนี่ยหันออกด้านหลังฝั่งนี้นะ โอเค เนี่ยมันก็จะพอดีเป๊ะ ชวบ เพิ่มอ่ะซ้ายเข้าแล้ว ขวาเข้าแล้วหลัง ปึ๊บ โอเค แล้วก็เอา U-box ลงได้เลย ยึบยึบ U-box ไม่ลงอ่ะ อืมจบ โอเค โอเคอ่ะจากนั้นก็ไขน็อต เหมือนเดิมนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะ พอได้ไหม ประมาณนี้ครับ ถ้าดูจากด้านบนก็อยู่ในระยะกรอบป้ายทะเบียนพอดีเป๊ะเลยเนี่ย ก็จะยื่นออกมาจากกันตกชิ้นเดิมชิ้นนี้นะครับ จะยื่นออกมานิดนึงเพื่อให้เราสามารถใส่กล่อง ตัวนี้เข้าไปได้ โอเค ตอนนี้ผมหงายกล่องมันขึ้นมานะครับ นี่ เราจะต้องปลดล็อกด้านนี้ก่อน คือมันแบ่งเป็นสามส่วนนะ ผมก็เพิ่งไปดูคู่มือเมื่อกี้ อ่านผ่านๆ มีตัวกล่อง มีตัวถาดตัวนี้ เนี่ยตัวถาดนี้ อันนี้ แล้วก็แร็ค สามส่วนประกอบกัน ซึ่งสิ่งที่มันจะยึดติดกันเนี่ย มันคือตัวนี้ครับ ถาดรอง กับแร็ค แต่ตอนเนี้ยเหมือนกล่องเนี่ยร้านเขาติดมาให้นะครับ คือเขาจะเอากล่องกับตัวถาดท้ายเนี่ย ยึดติดกันมาเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะต้องถอดไอ้ถาดท้ายเนี่ย ออกมาก่อนนะครับ เพื่อหา position ที่ถูกต้อง นี่กล่อง นี่ถาดท้าย เอาออกก็ดึงลง แต่ถ้ามันอยู่ในลักษณะตั้งตรงนี้ เราก็เหมือนเดินหน้ากับถอยหลัง จะเป็นตำแหน่ง ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ที่เล็งไว้ อ่ะ จากนั้นเราก็มาแกะอุปกรณ์ นี่ ชุด น็อตยึดนะครับ โอเค อ่ะ แร็คเรียบร้อย ถาดท้ายเรียบร้อยนะครับ จุดยึดแข็งแรงมาก นี่ ผมเยื้องเอานะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวนะครับ เหตุผลที่ต้องเยื้อง เพราะตัวแร็คเนี่ยมันเป็นเหล็กกลมนะ เนี่ย มันจะมีตัวเขาเรียกอะไร ตัวยึดจับแล้วกันเนี่ย เป็นเหล็ก เหล็กอย่างเงี้ย สี่ตัวนะครับ แถมมาให้ ผมก็ต้อง เยื้องมันกันนะ คือต้องติดเยื้องไม่งั้นมันจะเกยกันเนี่ย บริเวณตรงเนี้ย เนี่ย มันจะเกยกันเห็นปะ ก็เลยต้องซ้ายขวา <laughs> ซ้ายขวาเอาสลับกัน มา ปิดฝาก่อน แล้วก็ ดูล็อกให้ตรงนะครับ มันจะมีล็อกอยู่สี่อัน ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค จากนั้นก็เอาตัวล็อกล่างเนี่ยยึดเข้าไป นี่ ไม่ไปไหนละ เรียบร้อย อ่ะ เป็นงี้ครับทุกคน ติดตั้งปุ๊บ ดูใหญ่ขึ้นมาเลยรถอะ เป็นไง ชวบ อ่ะคราวนี้มันมี ตัวเบาะพิงนะครับมาให้สองชิ้นด้วย ชิ้นใหญ่ก็จะติดตั้งตรงนี้ นี่ ชิ้นหนึ่งเป็นแบบนี้ ก็จะติดตั้งตรงนี้นะครับนี่พิงกันสบายเลย อ่ะรอกาวแปะอันนี้ไม่ยาก เขามีอันนี้มาให้ด้วยนะเป็นเหมือนทิชชู่เปียก แล้วก็เช็ดเช็ด ก่อนที่จะแปะ ติดตั้งเรียบร้อยหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ คิดว่าจะใบเล็กนะติดไปติดมาใบเบลเลอร์เลย <laughs> อ่ะเปิดเบาะนะครับนี่ไม่โดนนะ จึ๊บจึ๊บผ่านสบาย ใส่หมวกกันน็อกไม่ได้ดีนัก ติดกล่องแม่งเขาเลย นี่ชึบ ภายในก็โอเคนะทุกคนเนี่ยมีบุมาให้ด้วย มีซับในมาให้ นี่ มีซองให้ใส่ของด้วย มีกันเลยด้วยนะเป็นเอ็นยึดไว้นะครับ ตัวล็อกก็ ง่ายๆล็อกปุ๊บ อืมอย่างนี้เลย ตัวล่างก็เหมือนกัน ถ้าเราจะเอากล่องออกเราก็กดเอ้ยพอดีผมล็อกไว้ นี่ลืมบอกมันมีกุญแจ เดี๋ยวผมปลดล็อกก่อนจึ๊บ อันนี้ก็คือถอดออกเนาะ ลองดึงดูมือเดียวก่อน เกิบอ่าเนี่ยเอาออกได้แล้วเห็นไหม เอาใส่ก็ดันกลับเข้าไปแล้วก็ล็อกตัวนี้ จึ๊บ แล้วก็ล็อก กรึบ นี่ เห็นไหม ไม่ไปไหนละ ด้านบนก็เหมือนกัน เราก็ล็อกได้ ก็เปิดออกไม่ได้ ใช้ได้ จึ๊บ จึ๊บ นี่ เรียบร้อย ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง SuperBank Channel ให้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ